เอาได้บอก
จากย่างไปนี่
เอาได้บอก แม่แซมล่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
อ้าว
แล้ววันนี้แต่งตัวแบบแบวมากแบบ
หนาวมาก
หมวกคุณนะนี่
เหมือนสกลนครหนาวประมาณ-10 องศา
หมวกมันระยองเลย
เอาก็แต่งบ้างมันเกิดแบบ
เออ
ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ
บอสอวยพรค่ะ บอสอวยพรหน่อย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง อันใดอันหนึ่งสำคัญมาก แล้วก็ให้ FC เยอะๆ แฟนคลับเยอะๆ ขอให้อยากได้อะไรก็สมปรารถนา Happy Birthday ครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปมาแล้ว มาถ่ายรูปมาออกมา